Everyone is coming to Thailand. It's luxury.
This is a dream, isn't it? I want to swap it for the world.
And escapism.
It's like Benidorm on steroids.
But one wrong move could put you in real trouble real fast.
My brother was murdered. It wasn't an accident.
You're not only free to be a man, you're encouraged to do so.
As long as you've got enough money, you get away with anything here.
I've been in Thailand less than twenty-four hours and I've nearly got arrested.
สำนักข่าว BBC ขาดคุณสมบัติในการวิเคราะห์ และนำเสนอข่าวที่ถูกต้องแก่สาธารณชน มันนำเสนอข่าวที่บิดเบือนจากความจริง และมีอคติต่อประเทศไทย ผมเคยอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักร และผมมั่นใจได้ว่า อังกฤษนั้นมืดมนและอันตรายกว่ามากในทุกพื้นที่ของประเทศ ในขณะเดียวกันประเทศไทยนั้นปลอดภัยมากกว่า หวังว่าทั่วโลกจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับประเทศจอมเสแสร้งนี้นะครับ เดาได้หรือเปล่าล่ะว่ามาจากชาติไหน
I've been in Thailand for less than twenty-four hours and I've nearly got arrested. We have to get out of here as soon as possible because they wanted to see all of our footage and we don't want to lose what we've captured for tonight.
ใครที่ยังตามไม่ทันคลิปนี้เดี๋ยวแอดมาสรุปให้ฟัง เรื่องมันเริ่มจากสารคดีของ BBC ได้นำเสนอเรื่องราวด้านมืดของประเทศไทย จนทำให้ชาวต่างชาติโวย ซึ่งมันก็ได้มีชาวไทยออกมาโวยบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็คือชาวต่างชาตินี่แหละออกมาปกป้อง กับสารคดีที่มีชื่อว่า Thailand The Dark Side of Paradise ประเทศไทยกับด้านมืดแห่งสวงสวรรค์
But the police follow us to our van.
คนที่ดำเนินรายการคือ Zara McDermott ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ สาม ตอน ตอนละเฉลี่ยประมาณ สี่สิบสี่ นาที โดยรายการจะเจาะจงด้านมืดของไทย การจัดปาร์ตี้ เซ็กส์ ยา รวมไปถึงกฎหมายตรวจคนเข้าเมือง และการคุมขังต่างชาติอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งสถานที่ถ่ายทำ episode ที่หนึ่งจะอยู่ที่กรุงเทพ โดยเฉพาะซอยคาวบอย episode ที่สอง พัทยา ซึ่งเขาได้พูดถึงภาพลักษณ์ Sex Capital episode ที่สาม เกาะพะงันและภูเก็ต โดยการถ่ายทำคือตามไปถ่ายตามสถานที่ผับ บาร์ คลับ สถานบันเทิงยามค่ำคืน โดยในรายการซาร่าได้สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ content creator ชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย หนึ่งในคนที่ถูกนำเสนอคือแม็ก content creator ชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยในวิดีโอแม็กก็เผยว่า BBC ได้บิดเบือนเรื่องราวของเขา โดยเขากล่าวว่า BBC ได้ตัดต่อเสียงของเขาต่อบทสนทนาเข้ากัน และตัดต่อให้มันดู dark side ทั้งๆที่เขาไม่ได้จงใจจะสื่อในรูปแบบบริบทนั้น
I can tell you guys that that documentary is full of lies and staged events, and they have scammed me and my character in that documentary. They have chopped up my voice and edited it and actually made me say sentences in that documentary.
หลังจากนั้นก็ได้มีชาวต่างชาติออกมาพูดเกี่ยวกับสารคดีชิ้นนี้ ทั้งออกมาแสดงความคิดเห็นและทำมาเป็นวิดีโอ ยกตัวอย่างเช่น
I heard about the doc- documentary about Thailand, and if you've never been to Thailand, don't pass judgment, because Thailand is a wonderful, wonderful country. It's beautiful people, and if you've never been, you will not know this. It's nothing like what B- the B B C are talking about.
จากที่สารคดีชิ้นนี้ได้เผยแพร่ออกไป กลายเป็นว่าทัวร์ลงซาร่าและ BBC อย่างหนัก ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทัวร์จากต่างชาติ แล้วทัวร์เหล่านั้นจะพูดถึงอะไรบ้าง งั้นเราไปดูความคิดเห็นกัน ความคิดเห็นทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นชาวต่างชาติ เริ่มจากคนแรกคนนี้ได้บอกไว้ว่า ผมเคยอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักร และผมมั่นใจได้ว่าอังกฤษนั้นมืดมนและอันตรายกว่ามากในทุกพื้นที่ของประเทศ ในขณะเดียวกันประเทศไทยนั้นปลอดภัยมากกว่า คนต่อมาได้บอกเลยว่าซาร่าไม่ชอบประเทศไทย นี่ควรจะเอาไปเป็นหัวข้อมากกว่า คนนี้ได้บอกเลยว่า นี่แหละคือด้านมืดของ BBC คือการออกมาทำสารคดีแบบนี้นี่แหละ คือด้านมืดของ BBC ชาวต่างชาติคนต่อมาเพื่อนๆน่าจะเดาได้ว่ามาจากประเทศไหน เขาได้บอกไว้ว่า หวังว่าทั่วโลกจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับประเทศจอมเสแสร้งนี้นะครับ เดาได้หรือเปล่าล่ะว่ามาจากชาติไหน คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยนั้นมันไม่ปลอดภัยเลย ถ้าเราพูดความจริงเกี่ยวกับพวกเขา เราจะเดือดร้อนทันที น่าจะเดาได้ว่ามาจากชาติไหน คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่อันตรายมากสำหรับนักท่องเที่ยว มาจากที่เดียวกันนั่นแหละ ชาวยุโรปคนต่อมาได้บอกเลยว่าผมคิดว่าสารคดีทั้งหมดนั้นเป็นการใส่ร้ายป้ายสีพอสหราชอาณาจักรรู้ตัวเองว่ากำลังอยู่ในช่วงตกต่ำผู้คนก็อยากจะย้ายออก คนต่อมาได้บอกเลยว่าความผิดพลาดของ BBC คือการมาที่ต่างประเทศแล้วใส่ร้ายประชาชนของเขาคนไทยนั้นให้ความสำคัญกับการถูกใส่ร้ายอย่างจริงจัง BBC เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อแบบพวกโวกปลอมๆ คนต่อมาได้บอกเลยว่าผมเดินทางไปที่ประเทศไทยมามากกว่า ห้าสิบ ครั้งก่อนที่จะเริ่มอาศัยอยู่ที่นี่ตอนนี้ผมพำนักอยู่ที่ประเทศไทยมามากกว่า สิบหก ปีด้วยความมั่นใจและความคุ้นเคยผมไม่เห็นด้วยกับสารคดีนี้โดยสิ้นเชิงนอกจากผู้ประกาศข่าวแล้วผมอยากให้เขาขอโทษต่อประชาชนชาวไทยและต่อผู้ชมของ BBC ชาวซาอุดีอาระเบียคนนี้ได้บอกเลยว่าในภาษาอาหรับเรามีสุภาษิตที่ว่าอูฐไม่เคยมองเห็นโหนกของตัวเองซึ่งมันก็ตรงกับประเทศตะวันตกที่พูดถึงด้านมืดของประเทศไทยหรือด้านมืดของประเทศคอมมิวนิสต์จีนแต่พวกเขาไม่พูดถึงด้านมืดของตัวเองเลยซึ่งจริงๆแล้วมันเลวร้ายกว่าประเทศที่กำลังพัฒนารวมกันทั้งหมดซะอีก ต่างชาติคนต่อมาได้บอกเลยว่า BBC มันน่าอับอายจริงๆประเทศไทยเป็นประเทศที่งดงามแต่วิดีโอที่เธอทำขึ้นมานั้นมันไม่ได้สะท้อนวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริงมันมีไว้เพียงเพื่อทำให้ประเทศไทยดูแย่และเธอเองก็เป็นความอับอายของสหราชอาณาจักร ชาวอเมริกันคนนี้ได้บอกไว้ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไทยมาจากสหรัฐอเมริกาพูดตามตรงเลยว่าสาวไทยส่วนใหญ่ที่ผมได้เจอเป็นคนน่ารักสุภาพและจริงใจมากๆเรื่องโวกบ้าบ้าที่สหรัฐอเมริกาเป็นเพียงแค่ชาวตะวันตกที่ชอบฟังเสียงสะท้อนในกลุ่มของตัวเองมากกว่าวัฒนธรรมไทยนั้นมันยอดเยี่ยมผู้คนน่ารักนี่คือความคิดเห็นเล็กๆของผม ความคิดเห็นต่อมาจากชาวนอร์เวย์ได้บอกไว้ว่าในฐานะชาวนอร์เวย์ที่เคยไปประเทศไทยหลายครั้งและครอบครัวของผมก็ไปหลายครั้งเช่นเดียวกันแม้กระทั่งญาติเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมงานของผมก็ไปที่เมืองไทยมาแล้วหลายครั้งไม่ว่า BBC จะใส่ร้ายประเทศไทยอย่างไรผมก็ยังอยากกลับไปเยือนประเทศไทยอีกครั้งเหมือนเดิมและมากกว่าครึ่งของเพื่อนร่วมงานที่ทำงานกับผมก็ไปประเทศไทยอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งและทุกคนก็พูดเหมือนกันว่าพวกเขาจะกลับไปเที่ยวประเทศไทยอีกครั้งและจะพาคนอื่นๆไปด้วยที่ประเทศไทยผมสามารถเดินไปไหนมาไหนพร้อมกับใช้โทรศัพท์โดยไม่ต้องกังวลแต่ในยุโรปผมไม่กล้าทำแบบนั้นที่ปารีสผมเห็นเหตุการณ์แย่งโทรศัพท์ถึงสองครั้งภายในหนึ่งสัปดาห์มันทำให้รู้สึกว่าหลายๆเมืองใหญ่ในยุโรปนั้นไม่ปลอดภัยเหมือนแต่ก่อนโดยเฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติคนต่อมาได้บอกเลยว่า BBC คุณควรออกมาขอโทษประเทศไทย คนต่อมาได้บอกเลยว่าเรื่องนี้มันทำให้ฉันหงุดหงิดสุดๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนที่น่ารัก ใช่ มันก็มีด้านมืดที่เต็มไปด้วยคนเมา ซึ่งทุกประเทศทั่วโลกมันก็มีเหมือนกันไอ้ด้านมืดเนี่ย แต่ทันทีที่คุณก้าวออกจากพื้นที่เหล่านั้น คุณจะได้ดื่มด่ำกับความงดงามและวัฒนธรรมที่สวยงามอย่างแท้จริงของประเทศอันน่าทึ่งนี้ คนต่อมาได้บอกเลยว่าผมอยู่ที่ประเทศไทยมาแล้วกว่าสิบปี ผู้คนนี่น่ารักจริงๆ และผมรู้สึกปลอดภัยมากกว่าอยู่ลอนดอนซะอีก ถ้าคุณเคารพประเทศ วัฒนธรรม และผู้คน คุณก็จะอยู่ได้อย่างสบาย อาชญากรรมส่วนใหญ่เกิดจากนักท่องเที่ยว ประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้าง และมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก คนต่อมาได้บอกเลยว่า พวกเขาแค่ตื่นตระหนกเพราะว่าคนกำลังย้ายออกจากสหราชอาณาจักรเพื่อมาที่ประเทศไทยที่สวยงามแห่งนี้ เลยพยายามควบคุมเรื่องราวให้อยู่ในมุมมองของตน คนต่อมาได้บอกเลยว่า ผมขอเลือกอยู่ที่ประเทศไทยดีกว่าไปอยู่ในประเทศที่ไม่ปลอดภัย ที่ซึ่งคุณไม่มีทางรักษาของมีค่าของคุณเอาไว้ได้ เพราะไม่ถูกทำลายก็จะถูกขโมย ประเทศนั้นถูกปกครองโดยคนฉ้อโกง ไม่ดูแลประชาชนของตัวเอง เก็บภาษีสารพัด แถมยังไม่สามารถแสดงความรักชาติได้ โดยไม่ถูกกล่าวหาเหยียดเชื้อชาติ และแทบไม่มีวัฒนธรรม เพราะผู้คนพร้อมที่จะรู้สึกถูกล่วงเกินกับทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวต่างชาติคนต่อมาได้บอกเลยว่า ทุกประเทศนั้นย่อมมีด้านดีและด้านที่แย่ คุณน่ะซาร่า ไม่มีทางทำให้ฉันเลิกไปเที่ยวประเทศไทยได้หรอกนะ คนต่อมาได้บอกเลยว่า ผมเป็นชาวเมียนมา ผมเดินทางไปที่ประเทศไทยทุกปี และผมก็เคยไปหลายประเทศแล้ว แต่ในความคิดของผมไม่มีที่ไหนเหมือนประเทศไทยเลย ผู้คนใจดีมาก ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งตอนที่ผมลืมโทรศัพท์ไว้ในที่สาธารณะ มันก็ไม่ถูกขโมย คนต่อมาได้บอกเลยว่า ผมไปประเทศไทยมาหลายปีแล้วนะ ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย เพราะเหมือนกับคนทั่วไป ผมรู้จักให้เกียรติและปฏิบัติตามกฎหมาย แค่นี้เลย คนต่อมาได้บอกเลยว่า สำนักข่าว BBC ขาดคุณสมบัติในการวิเคราะห์ และนำเสนอข่าวที่ถูกต้องแก่สาธารณชน มันนำเสนอข่าวที่บิดเบือนจากความจริง และมีอคติต่อประเทศไทย และนั่นก็คือความคิดเห็นบางส่วนจากชาวต่างชาติเท่านั้น บอกเลยว่างานนี้คนไทยไม่ต้อง ต่างชาตินี่แหละมาปกป้องเอง คนไหนที่ว่าไทยไม่ปลอดภัย ต่างชาติบอกกลับไปดูบ้านเกิดตัวเองก่อนเนาะ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์เรื่องราวนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ต่อลมหายใจ Donate Super Thanks มาให้ช่องนี้ตลอด มีความสำคัญต่อช่องนี้สุดๆ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ